ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญและตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ เงินปากผี ในสมัยก่อนมีคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าหากใครเสียชีวิตไปชาวบ้านจะนำเงินหรือทองใส่ไว้ในปากของผู้ตายเพื่อให้เขามีเงินใช้ในโลก หลังความตายหรือบางทีเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายมาหลอกหลอนผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่หลายๆคนเชื่อว่านี่คือวิธีการให้ความเคารพและการส่งวิญญาณไปสู่ปรโลกอย่างสงบ ในหมู่บ้านนั้นมีหญิงสาวชื่อแสงเธอเป็นคนขยันและมีชีวิตที่เรียบง่ายยอทำงานเป็นแม่ค้าขายของในตลาดทุกวันเดือนมีพ่อแม่ที่รักและอบอุ่นพวกเขามักจะเล่าเรื่องราวเก่าๆให้เธอฟังเกี่ยวกับความเชื่อและประเพณีของหมู่บ้านทั้งเรื่องของการบูชาผีและวิธีการจัดการกับศพที่ล่วงลับไปแล้ว วันหนึ่งข่าวร้ายก็มาเยือนเมื่อแม่ของเดือนเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยความเศร้าโศกและตกใจเดือนรู้สึกว่าตัวเองแทบจะทนไม่ไหวแต่เธอก็รู้ดีว่าตามประเพณีของหมู่บ้านต้องทำพิธีบำเพ็ญกุศล และทำการใส่เงินในปากผู้ตายเพื่อให้แม่ของเธอได้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดี หลังจากทำพิธีเสร็จแสงก็ได้จัดการฝังร่างของแม่ลงในหลุมฝังศพตามประเพณีขณะนั้นชาวบ้านหลายคนที่มาร่วมงานก็เริ่มทยอยกลับไปแต่แสงยังคงยืนอยู่ข้างหลุมฝังศพของแม่สังเกตเห็นเหรียญทองที่ปากของแม่เริ่มล้นออกมาเนื่องจากปากของผู้ตายยังคงค้างอยู่ไม่ปิดสนิท เธอคิดในใจว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกถ้าเอาเหรียญออกมาใช้สักหน่อย แสงหยิบเหรียญทองออกจากปากแม่โดยไม่คิดอะไรมากนัก จากนั้นเธอก็เก็บเหรียญเหล่านั้นใส่ในกระเป๋าและนำไปใช้ในการซื้อข้าวของจำเป็นในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานชีวิตของแสงก็เริ่มเปลี่ยนไปทุกอย่างดูเหมือน จะผิดปกติไปหมดตั้งแต่เริ่มฝันแปลกๆเกี่ยวกับแม่ที่มาพูดคุยกับเธอในฝันแต่สิ่งที่ทำให้แสงตกใจมากที่สุดคือทุกครั้งที่เธอไปที่ตลาดหรือแม้แต่เวลาที่อยู่ที่บ้านเหรียญทองที่เธอหยิบมาใช้กลับเริ่มทำให้เธอรู้สึกถึงการจ้องมองจากใครบางคนทุกครั้งที่เธอสัมผัสมัน เธอรู้สึกถึงอำนาจบางอย่างที่แปลกประหลาด วันหนึ่งขณะเดินกลับบ้านแสงเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงและได้ยินเสียงของแม่เรียกหาจากที่ไหนสักแห่ง ลูกทำไมทำแบบนี้เสียงนั้นดังก้องในหัวของเธอจนเธอต้องหยุดเดินและทรุดตัวลงบนพื้นใจของเธอรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งดึงรั้งให้รู้สึกผิดอย่างรุนแรง แสงรู้สึกถึงความผิดปกติและจึงไปปรึกษากับผู้รู้ในหมู่บ้านผู้เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งเคยสอนเกี่ยวกับประเพณีต่างๆของหมู่บ้านบอกกับเธอว่าการที่เจ้าหยิบเหรียญจากปากผู้ตายออกมา ใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนั้นเป็นการกระทำที่ไม่เคารพวิญญาณของผู้ตาย เหรียญนั้นเป็นเครื่องบรรณาการที่เจ้าต้องปล่อยให้วิญญาณของผู้ตายได้ใช้เดินทางไปสู่โลกหน้าหากเจ้าทำผิดไป วิญญาณนั้นจะไม่พอใจและจะทำให้ชีวิตของเจ้าต้องทุกข์ยาก แสงเริ่มตระหนักถึงความผิดของตนเธอจึงตัดสินใจทำพิธีขอขมากับแม่ของเธอ โดยการกลับไปที่หลุมฝังศพ และทำการอธิษฐานขอโทษต่อวิญญาณของแม่พร้อมทั้งนำเหรียญทองที่เธอหยิบไปใช้กลับมาวางไว้ที่ปากของแม่อีกครั้งพร้อมกับขอพรให้แม่ได้รับการพักผ่อนอย่างสงบ ทันทีที่ทำพิธีเสร็จเดือนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในจิตใจความรู้สึกผิดที่คอยตามหลอกหลอนเธอเริ่มจางหายไปและสุขภาพของเธอก็ค่อยๆกลับมาดีขึ้นวันเวลาผ่านไปแสงกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแต่เธอไม่เคยลืมบทเรียนในครั้งนั้น เรื่องราวของเดือนกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่บ้านว่าเงินปากผีเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยและนำไปใช้โดยไม่เคารพเพราะมันอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์และการสูญเสียที่ไม่สามารถทดแทนได้ความเชื่อและประเพณีในอดีตยังคงสะท้อนถึงการเคารพต่อวิญญาณและการรักษาศีลธรรมที่สำคัญในชีวิตมนุษย์ ในสมัยก่อนประเพณีของชาวบ้านเกี่ยวกับการทำพิธีให้กับผู้ตายเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะในเรื่องของการใส่เงินหรือทองลงในปากของผู้ตายซึ่งเชื่อว่าเป็นการให้ผู้ตายยอมมีเงินใช้ในโลก หลังความตายหรือเป็นการช่วยให้วิญญาณของผู้ตายเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีการกระทำนี้ถือเป็นการทำบุญและส่งผู้ตายไปด้วยความเคารพ วันหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆมีหญิงสาวชื่อแสงเธอเป็นผู้หญิงที่ขยันและรักใคร่ในงานทำบุญสังคมในหมู่บ้านเป็นสังคมที่เคารพประเพณีและแสงก็เป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติตามประเพณีของหมู่บ้านอย่างเคร่งครัดแต่วันหนึ่งหลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิตเธอก็ได้เข้าร่วมพิธีกรรมตามที่ประเพณีบอกให้ทำเมื่อแม่ของแสงเสียชีวิตทางญาติญาติและชาวบ้านก็ได้จัดการทำพิธีบำเพ็ญกุศลและฝังร่างของแม่ของเธอลงในหลุมตามประเพณีที่ปฏิบัติต่อผู้ตายทุกคนได้ใส่เงินเหรียญลงไปในปากแม่ของเธอเพื่อให้ท่านมีเงินใช้ในการเดินทางไปสู่โลก หลังความตายอย่างสบาย วันถัดมาขณะที่พิธีเสร็จสิ้นและชาวบ้านต่างกลับบ้านการไปแสงกลับมายืนอยู่ข้างหลุมศพของแม่เพียงลำพังขณะนั้นเธอเห็นว่าเหรียญบางส่วน เริ่มล้นออกมาจากปากของแม่เนื่องจากการวางเหรียญลงไปในปากอาจทำให้ปากของแม่ไม่สนิทสนมเท่าที่ควร เธอหยุดมองสักครู่ก่อนที่ความคิดจะผุดขึ้นในใจว่าคงไม่มีอะไรหรอก ถ้าเอาเหรียญออกมาใช้สักหน่อย แสงตัดสินใจหยิบเหรียญทองที่ล้นออกมาจากปากของแม่ไปอย่างไม่คิดอะไรมาก หลังจากนั้นเธอเก็บเหรียญเหล่านั้น ในกระเป๋าของเธอและนำไปใช้ซื้อข้าวของในตลาดไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากการกระทำนี้ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นกับแสง เริ่มจากอาการปวดหัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ปวดอย่างต่อเนื่อง จนเธอไม่สามารถทำงาน หรือดูแลครอบครัวได้อย่างที่เคยเป็นมาทุกครั้งที่เธอไปที่ตลาดหรืออยู่ที่บ้านก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองมาที่เธออย่างรุนแรงราวกับมีวิญญาณที่คอยตามเธออยู่ คืนหนึ่งขณะที่แสงนอนหลับอยู่เธอฝันเห็นแม่ของเธอมาเยือนในฝัน ท่านมามองเธอด้วยสายตาที่เศร้าโศกและกล่าวว่า ทำไมถึงหยิบเหรียญจากปากฉันไป นั่นคือของที่ฉันจะใช้ในโลกหน้าทำไมถึงไม่ให้ฉันมีส่วนในสิ่งนั้น แสงสะดุ้งตื่นขึ้นจากฝันและพบว่าตัวเองน้ำตาคลอเบ้าความรู้สึกผิด เริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจเธอไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ของเธอถึงโกรธขนาดนี้แต่ความรู้สึกผิดนั้นกลับทำให้เธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง วันถัดมาแสงจึงไปหาผู้เฒ่าผู้รู้ในหมู่บ้าน เพื่อขอคำแนะนำท่านผู้เฒ่าอธิบายว่า เงินที่ใส่ในปากผู้ตายนั้นเป็นเครื่องบรรณาการที่สำคัญที่ช่วยให้วิญญาณของผู้ตายได้รับสิ่งดีในโลกหน้าการที่เจ้าหยิบเหรียญไปใช้เป็นการไม่เคารพวิญญาณและอาจทำให้เจ้าต้องเผชิญกับการลงโทษจากวิญญาณนั้น แสงรู้สึกถึงความผิดของตนอย่างลึกซึ้งและตัดสินใจทำพิธีขอขมากับแม่ของเธอ โดยไปที่หลุมศพของแม่อีกครั้งเธอจุดธูปเทียนและทำการอธิษฐานขอโทษต่อวิญญาณของแม่พร้อมทั้งวางเหรียญทองที่เธอได้หยิบมาใช้กลับไปที่ปากของแม่อีกครั้งเพื่อขอให้แม่ได้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีและขอให้วิญญาณของแม่ได้รับการพักผ่อนอย่างสงบ ทันทีที่แสงเสร็จพิธีและออกจากหลุมศพของแม่สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอาการปวดหัวของเธอลดลงและความรู้สึกผิดที่ตามหลอกหลอนเธอค่อยๆจางหายไปจากนั้นชีวิตของแสงก็ค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง เรื่องนี้กลายเป็นบทเรียนที่ชาวบ้านต่างนำมาเล่าสืบต่อกันว่าการหยิบเงินจากปากผู้ตายนั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ โดยไม่คิดเพราะการกระทำเช่นนั้นอาจนำมาซึ่งความทุกข์และวิญญาณที่ไม่พอใจได้แม้ว่า เราจะไม่เห็นหรือรับรู้ถึงผลของการกระทำในตอนนั้นแต่ในบางครั้งการกระทำเล็กๆน้อยๆอาจส่งผลใหญ่หลวงตามมาได้ แสงเองก็ไม่เคยลืมบทเรียนนี้และเธอได้แบ่งปันประสบการณ์ของตนให้กับคนรุ่นหลังเพื่อให้ทุกคนได้ระมัดระวังในการกระทำและการเคารพประเพณีที่สำคัญของชุมชนโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับการตายและวิญญาณที่เรามักจะไม่เห็น เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากที่แสงได้ทำพิธีขอขมาวิญญาณแม่ของเธอและวางเหรียญทองกลับไปที่ปากของแม่แต่สิ่งที่เธอคิดว่าจะเป็นการจบเรื่องกลับไม่ใช่เช่นนั้น ความสงบที่แสงคาดหวังกลับถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกที่แปลกประหลาดและเหตุการณ์ที่เริ่มเกิดขึ้นอย่างไม่อาจอธิบายได้ ทุกครั้งที่แสงอยู่ในบ้านมักจะได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกหาเธอ เสียงนั้นมาในตอนกลางคืนสั่นสะเทือนเข้ามาในความเงียบสงบจนทำให้แสงตกใจอยู่บ่อยครั้งเสียงนั้นก้องอยู่ในหัวและเหมือนจะตามติดเธอไปทุกที่ที่เธอไป เอาของกูมา เอาของกูคืนมา เสียงนั้นพูดซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาแสงพยายามสลัดมันออกจากใจแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนแสงรู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอในทุกรอบทุกมุมของบ้าน บางคืนขณะที่แสงกำลังนอนหลับอยู่ในห้องเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้องในความมืดนั้นแสงเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวไปมาเหมือนกับมีใครยืนอยู่ตรงปลายเตียงของเธอเงานั้น ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่แสงรับรู้ถึงความรู้สึกไม่สบายที่มันนำมา เอาของกูมา เอาของกูคืนมา เสียงนั้นเริ่มเข้ามาใกล้และชัดเจนมากขึ้น เสียงเหมือนจะออกมาจากปากของใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างๆเธอ แต่พอแสงหันไปมองก็ไม่มีใครอยู่เลย วันต่อมาแสงรู้สึกว่าเริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอทุกครั้งที่เธอเดินไปไหน ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆอยู่ในกระเป๋าราวกับว่าเหรียญทองที่เธอเคยหยิบจากปากแม่ไม่ได้หายไปไหน และเหมือนจะตามเธอกลับมาเพื่อเอาคืนในทุกๆการกระทำ เธอเริ่มตกใจและไม่สามารถนอนหลับได้เต็มที่สภาพจิตใจของเธอเริ่มแย่ลง และเธอก็รู้สึกถึงความผิดปกติในตัวเองมากขึ้น เรื่อยๆการทำงานเริ่มมีปัญหาจิตใจเริ่มเครียดความสุขที่เคยมีเริ่มหายไปจนแทบจะไม่มี ถึงแม้ว่าแสงพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เรื่องราวเหล่านั้นจบลงแต่เธอก็รู้ดีว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่สามารถหลีกหนีไปได้ง่ายๆความรู้สึกผิดที่ยังคงหลอกหลอนเธอทำให้เธอไม่สามารถหนีจากความจริงได้ วันหนึ่งแสงตัดสินใจที่จะไปหาผู้เฒ่าผู้รู้ที่เคยให้คำแนะนำในครั้งก่อน ท่านเห็นสภาพของแสงแล้ว ก็รู้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจ้าทำผิดที่หยิบเหรียญของผู้ตายไปใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ผู้เฒ่าพูดเสียงเคร่งเครียด ตอนนี้วิญญาณของแม่เจ้ากำลังมาเรียกร้องเพื่อเอาของไปคืนมันไม่ใช่แค่เงินทอง แต่มันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเคารพในพิธีกรรม และการส่งวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี ผู้เฒ่าแนะนำให้แสงทำการขอขมาและทำพิธีที่รุนแรงมากขึ้น เพื่อให้วิญญาณของแม่ได้รับการสงบ และเพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ แสงตัดสินใจทำตามคำแนะนำของผู้เฒ่า โดยการไปที่หลุมฝังศพของแม่อีกครั้งเธอเริ่มต้นพิธีด้วยการขอขมาลึกซึ้งจากใจจริง ด้วยน้ำตาและความเสียใจที่มากมายเธอขอให้แม่ได้รับการพักผ่อนและขอโทษที่เธอได้ทำให้ท่านเดือดร้อน ในขณะที่ทำพิธีอยู่นั้นแสงได้ยินเสียงเรียกนั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เสียงนั้นกลับมาช้าลง และค่อยๆจางหายไปความรู้สึกผิดที่เคยหลอกหลอนแสงมานานเริ่มลดลงเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เมื่อพิธีเสร็จสิ้นเสียงที่เคยตามแสงก็หายไปสภาพจิตใจของเธอกลับมาปกติ และเธอเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มสงบลงอย่างแท้จริง แสงได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์นี้ว่า ไม่ใช่แค่การเคารพวิญญาณของผู้ตาย ในตอนที่เขาอยู่แต่ยังต้องเคารพในสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ให้ด้วยการกระทำเล็กๆ อาจมีผลที่ใหญ่หลวงตามมาและการขอโทษด้วยใจจริงนั้น สามารถทำให้ชีวิตกลับมาสู่ความสงบได้อีกครั้ง แม้ว่าพิธีที่แสงได้ทำไปแล้ว จะช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น ในช่วงเวลานั้น แต่เสียงหลอนๆที่เคยตามหลอกหลอนเธอยังคงดังอยู่ตลอดเวลาที่เธออยู่ในบ้านหรือแม้แต่ขณะทำงานการหลอนที่เคยเป็นแค่ความกลัวเริ่มกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของเธอทุกครั้งที่เธอเงียบสงบ เอาของกูมา เอาของกูคืนมา เสียงนั้นไม่เคยหายไป ในตอนกลางคืนที่เธอพักผ่อน หรือแม้กระทั่งในวันที่เธอพยายามหลับตาพักผ่อนบางครั้งเธอก็จะตื่นขึ้นมาพบว่ามีเงาดำๆคืบคลานอยู่รอบตัวเธอและเสียงนั้น ก็ยังคงดังก้องในหูไม่ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือหลับตาลงอย่างไรเสียงนั้น ก็ยังคงดังซ้ำๆซากๆจนกระทั่งเธอเริ่มหมดหวัง แสงรู้สึกว่าเธอไม่สามารถทนกับสิ่งนี้ได้อีกต่อไปและถึงแม้ว่าเธอจะพยายามขอขมาวิญญาณของแม่แต่บางอย่างในตัวเธอก็รู้สึกเหมือนวิญญาณนั้นยังคงไม่พอใจ และสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกผิดมากที่สุดคือเหรียญทองที่เธอเคยหยิบมาใช้ ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นภาระหนักหน่วงในชีวิตของเธอ วันหนึ่งขณะที่แสงเดินอยู่ในหมู่บ้านเธอได้ยินเสียงของผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านเล่าถึงวิธีการขอขมาและคืนสิ่งที่เคยเอาไปโดยเฉพาะสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้งในพิธีกรรมเธอจึงตัดสินใจว่าจะต้องกลับไปที่หลุมฝังศพของแม่อีกครั้งและคืนเหรียญที่เคยหยิบออกไปจากปากของแม่เพื่อให้วิญญาณของแม่ได้ไปสู่ที่ที่สงบสุขจริงๆ ในวันนั้นแสงเดินออกจากบ้านด้วยความมุ่งมั่นกลางแดดร้อนๆแต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวเมื่อถึงหลุมฝังศพของแม่แสงหยุดยืนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งเธอรู้สึกได้ถึงอากาศเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วตัวเธอสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เธอหยิบเหรียญทองออกจากกระเป๋าและยืนอยู่ข้างหลุมศพของแม่สายลมพัดผ่านมาเหมือนเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างเธอรู้สึกถึงการตอบรับจากวิญญาณของแม่ที่กำลังเฝ้ามองเธออยู่ ขอโทษค่ะแม่ แสงพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ขอโทษที่เอาของของแม่ไปและขอโทษที่ไม่รู้คุณค่าในสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ให้ขอโทษจากใจจริงค่ะ แสงค่อยๆยื่นมือไปวางเหรียญทองลงบนหลุมฝังศพของแม่พร้อมทั้งขอให้แม่ได้รับการพักผ่อนอย่างสงบ และขอโทษในสิ่งที่เธอทำไปในอดีตทุกคำที่แสงพูดเต็มไปด้วยความรู้สึกจากใจจริงไม่เพียงแต่ขอโทษต่อแม่แต่ยังขอโทษต่อวิญญาณทุกดวงที่อาจได้รับผลกระทบจากการกระทำของเธอ ทันทีที่เหรียญถูกวางลงบนหลุมศพเสียงหลอนที่เคยดังอยู่ในหูของแสงก็เริ่มเงียบลงอย่างน่าประหลาดแสงรู้สึกถึงความเย็นที่ค่อยๆคลายออกจากร่างกายของเธอเสียงที่เคยตามหลอกหลอนเธอก็ดับไปอย่างช้าๆเธอรู้สึกถึงการปลดปล่อยและความสงบที่กลับคืนมา ในขณะที่แสงยืนอยู่ตรงนั้นเธอก็เห็นเงาของแม่ปรากฏขึ้นในความมืดวูบหนึ่งท่านยิ้มให้แสงและพยักหน้าอย่างอ่อนโยนเหมือนจะบอกว่าเจ้าทำถูกแล้วแสงน้ำตาคลอเบ้าด้วยความรู้สึกโล่งใจและขอบคุณที่เธอได้ทำตามที่ควรทำตั้งแต่นั้นมาเสียงหลอนที่เคยตามแสงก็ไม่เคยกลับมาอีก เธอรู้สึกได้ถึงการคืนความสงบให้กับวิญญาณของแม่ และได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการเคารพในสิ่งที่เราทำและการไม่ละเมิดประเพณีที่มีความหมายลึกซึ้ง แสงกลับไปที่บ้านด้วยจิตใจที่เบาและสงบ เธอได้ปลดปล่อยความรู้สึกผิดออกไปจากตัวเอง และในที่สุดก็สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ โดยไม่มีสิ่งใดมาหลอกหลอนเธออีก จากเหตุการณ์ครั้งนั้นแสงได้รับบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับการเคารพในสิ่งที่มีค่า และการไม่ละเมิดสิ่งของของคนอื่น หรือสิ่งที่ไม่รู้ที่มาที่ไป เธอรู้ดีว่าการหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือของที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ และพิธีกรรม ที่มีความหมายลึกซึ้งนั้น อาจนำมาซึ่งความทุกข์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งเธอเองก็ได้สัมผัสมาแล้ว หลังจากเหตุการณ์คืนเหรียญและทำพิธีขอขมาแสงเริ่มมองโลกในแง่ใหม่ และมีความระมัดระวังมากขึ้น ในทุกการกระทำของตัวเองเธอไม่กล้าที่จะหยิบของใครอีกต่อไปแม้แต่ของที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือของที่ทิ้งไว้อย่างไร้ค่าเพราะเธอรู้ดีว่าบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือน จะไม่มีค่าอาจมีความหมายที่ลึกซึ้ง และอาจมีผลต่อชีวิตของเธอในทางงอที่ไม่คาดคิด เวลาผ่านไปแสงเริ่มเรียนรู้ที่จะเคารพในสิ่งต่างๆ รอบตัวรวมถึงของทุกชิ้น ที่เธอพบเจอ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเธอเริ่มเข้าใจว่าการเคารพในสิ่งที่เป็นของคนอื่น และการรู้จักบอกลาหรือคืนสิ่งที่เราไม่ควรถือไว้จะทำให้ชีวิตของเราอยู่ในความสงบสุข และปราศจากความทุกข์ ทุกครั้งที่เธอเห็นสิ่งของที่ไม่มีเจ้าของหรือของที่ดูเหมือน จะไม่เป็นประโยชน์เธอก็จะคิดถึงบทเรียนที่เธอได้เรียนรู้ และไม่กล้าที่จะหยิบมันมาแม้ว่าในบางครั้งจะรู้สึกอยากได้หรือเห็นว่าเป็นสิ่งที่ใช้ได้เธอจะหยุดและคิดถึงผลที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำนั้น แสงเริ่มหันมาสนใจและมุ่งเน้นไปที่การสร้างความดีให้กับตนเอง และผู้อื่น เธอช่วยเหลือเพื่อนบ้าน และทำบุญอย่างสม่ำเสมอเพื่อชดเชยในสิ่งที่เธอเคยทำผิดไปด้วยความหวังว่าเธอจะสามารถลบล้างความผิดในอดีต และสร้างชีวิตที่สงบสุขให้กับตัวเองได้ วันหนึ่งขณะที่แสงเดินอยู่ในตลาดเธอพบกับเด็กสาวคนหนึ่ง ที่เดินมาพร้อมกับขยะที่ทิ้งอยู่บนถนนเด็กสาวหยุดอยู่ข้างๆแสงและกำลังจะเก็บขยะมาใส่ ในถังขยะแต่มือของเด็กสาวกลับไปจับสิ่งของบางอย่างที่ดูเหมือนเหรียญทองที่ตกอยู่กลางถนนแสงสังเกตเห็นเหรียญนั้น และรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ของที่ทิ้งไว้อย่างไม่ตั้งใจ แสงเดินไปหาด้วยความระมัดระวังและพูดกับเด็กสาวว่า อย่าหยิบของเหล่านี้นะมันอาจจะเป็นของคนอื่น ที่ทิ้งไว้อย่างไม่ตั้งใจบางครั้งของที่ดูไม่สำคัญก็อาจมีความหมายที่ลึกซึ้ง เด็กสาวมองแสงด้วยความสงสัยแต่เมื่อเธอฟังคำแนะนำจากแสงก็พยักหน้า และกลับไปทิ้งเหรียญยอยอลงในที่ที่มันควรจะเป็นแสงยิ้มให้กับเด็กสาว และคิดว่าบางทีการที่เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตนั้น อาจช่วยให้เราสามารถแนะนำผู้อื่นได้และอาจช่วยให้ความผิดพลาดในอดีตไม่กลับมาเกิดขึ้นกับคนอื่น ตั้งแต่นั้นมาแสงไม่เคยหยิบของที่ไม่ใช่ของเธออีกเลย และเธอเริ่มแนะนำผู้อื่น ให้ระมัดระวังในการเคารพสิ่งของงอของผู้อื่น รวมถึงการให้ความสำคัญกับการทำบุญและการเคารพในพิธีกรรมที่มีความหมายเพื่อให้ชีวิตของทุกคนอยู่ในทางที่ดีและไม่มีความทุกข์เหมือนที่เธอเคยประสบ บทเรียนที่แสงได้รับทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบและเคารพในสิ่งที่มีค่าทุกชนิดแม้ว่ามันจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาแต่เธอรู้ดีว่าทุกสิ่งมีคุณค่าในตัวของมันเอง และการเคารพสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตของเธอเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากวันนั้นเป็นต้นมาแสงใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความระมัดระวังและความเคารพในทุกสิ่งที่เธอพบเจอแม้กระทั่งสิ่งของที่ดูเหมือนจะไม่มีค่าเธอเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการรู้จักสิ่งที่เราได้มาและรู้จักการคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริงไม่เพียงแค่ของที่จับต้องได้แต่ยังรวมถึงคำพูดและการกระทำที่อาจมีผลต่อจิตใจของคนอื่น หลายปีผ่านไปแสงได้เติบโตเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งและมีจิตใจที่ดีเธอเริ่มทำงานในตำแหน่งที่สำคัญในหมู่บ้านช่วยเหลือผู้คนในชุมชนและสอนให้คนอื่นเคารพในสิ่งต่างๆรอบตัวแม้กระทั่งเด็กๆเธอได้สอนให้พวกเขาไม่หยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองและสอนให้พวกเขารู้จักการทำบุญและการคืนสิ่งที่หายไปในลักษณะที่ถูกต้อง หนึ่งวันขณะที่แสงเดินไปตามถนนในหมู่บ้านเธอพบกับเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังเก็บเหรียญที่ตกอยู่ข้างทาง เด็กชายมองเหรียญนั้นด้วยความอยากได้แต่แสงก็ยิ้มให้และเดินเข้าไปพูดกับเขา เหรียญนั้นไม่ใช่ของเรานะลูก ถ้าเรารู้ว่ามันของใครเราควรจะคืนให้เขา แสงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กชายมองเธอด้วยสายตาที่สงสัยแต่เมื่อแสงอธิบายให้เขาฟังเกี่ยวกับการเคารพสิ่งของที่ไม่ใช่ของตัวเอง เด็กชายก็พยักหน้าและยอมคืนเหรียญนั้นให้กับเจ้าของที่แท้จริง ในใจของแสงรู้สึกภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดบทเรียนสำคัญให้กับคนรุ่นใหม่ เธอเข้าใจดีว่าการสอนให้คนอื่นรู้จักการเคารพและคืนสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้แม้ว่าเธอจะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดได้แต่เธอสามารถใช้บทเรียนจากอดีตเพื่อทำสิ่งที่ดีในอนาคตได้ คืนหนึ่งหลังจากที่ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเสร็จแสงนั่งอยู่ในบ้านเงียบๆโดยมีแสงจากโคมไฟเล็กๆส่องสว่างในห้องเธอคิดถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตตั้งแต่การที่เธอได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเคารพและการคืนสิ่งที่ถูกต้องและเธอก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง แสงรู้ว่าเธอไม่เพียงแต่ได้รับการปลดปล่อยจากความรู้สึกผิดในอดีตแต่ยังได้พบกับความสงบที่แท้จริงในจิตใจของเธอการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการทำสิ่งที่ถูกต้องนั้นช่วยให้เธอเติบโตขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นก่อนที่จะหลับในคืนนั้นแสงเหลือบมองไปที่หลุมฝังศพของแม่จากหน้าต่างเห็นแสงของเทียนที่เคยจุดไว้เพื่อระลึกถึงแม่ยังคงติดอยู่ในใจของเธอเธอได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนวิญญาณของแม่จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอในทุกๆการกระทำของเธอแสงรู้ดีว่าเธอจะเดินต่อไปในทางที่ถูกต้องด้วยความเข้าใจและการเคารพในสิ่งที่สำคัญ และจากนั้นแสงก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเธอได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชุมชน และในตัวเอง โดยไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้จากการเคารพ และการคืนสิ่งที่สูญหายไปให้กลับคืนสู่ที่ของมันอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายเธอได้กลายเป็นผู้หญิงที่ไม่เพียงแต่มีความมั่นคงในชีวิตแต่ยังเป็นแหล่งความรู้และแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นในหมู่บ้าน และเธอจะไม่ลืมบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิต ไม่หยิบสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง และไม่เคยละเลยความสำคัญของสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราควรคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริง และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ